วันนี้เหนื่อยมาก แดดร้อนจัด เหงื่อออกเต็มครับ ตัดใบเล็บครุฑผักชี ครุฑกระจก ครุฑผักชีสวยๆ ครับ กำลังมัดกำเลยทีเดียวนะ ครุฑกระจกด่าง ตัดบ่ทันแล้วนะครับ ถ่ายวิดีโอก่อน ผู้ช่วยน้อย <laughs> คนช่วยน้อยครับ ผู้ช่วยน้อย ช่วยทำวันนี้มัดกำ มื้อนี้คุณยายนอนพักผ่อน ลูกสาวกับหลานน้อยทำมัดกำให้ครับ ครุฑกระจกด่างครับ ครุฑกระจกใหญ่ เขียวใหญ่ ด่างเหลือง สวยๆ ครับ นี่แหละครับ ตัดไปจากสวนนี่แหละครับ ครุฑกระจกเล็บครุฑผักชี ปลูกสร้างรายได้ โอ้ย เมื่อยเติบ <laughs> ดีแต่ได้ลูกกับหลานน้อยมาซอย บ่เมื่อยหยังครับ เมื่อยแดด ฮ้อนเอาคักโพดเอาแน่ เอ้ย 50 กำครับวันนี้ ตามรายการออเดอร์สั่งมาเกือบครบแล้วล่ะครับ หลานน้อยมัดนั่งถ่าอยู่นั่น มัดไปนำ ถ่ายวิดีโอไปนำ ตัดไปนำ ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในสวนของเราครับ สวัสดีครับ